ปลาคอใหญ่ตัวน่ะ เอาขึ้นนะ ปลาคอใหญ่พี่น้องตุ้มแหกันมาเลย นี่โอ
กดกด้กด
โอ้โหโอ้ย
มาปิ้งคักๆเลยเบิ่ง
ของแท้วันนี้รอบนี้ โอ้ยพี่น้องไปยังกัน
มาดู
ใส่ใส่ใส่พี่น้องมึงดู
นี่ดิ นี่
โอ้เด็กตัวนึงแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ครับอีสานบ้านดอนนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ทีมงานอีสานบ้านดอนก็จะพาพี่พาน้องมา ตึกแห บ้านแหคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ครับไม้ทางหลังนี่ครับพี่น้อง <laughs> หนาวกันหนาวด้วยครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยเจ็บ
คุณครับพี่น้องกันเลยครับ
สวัสดีครับหำหดแล้ว
คุณทางคุณหัวหน้าปุดนะครับคุณ
โอ้
กำลังตึกไอ้กลางมองอยู่ครับกลางดางอยู่ครับนี่ดางกักครับ
เสากินหนูแล้วกินปลา
อันนี้ตุกโคเขาด้วยครับนี่ครับนี่เจ้าของสถานที่นะครับนี่ <laughs> หน้าติดห่วยครับ อันนี้ห่วยบ้านเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นครับนี่ นี่ครับที่เอาไปนี่แหละครับนี่เป็นคลองขึ้นไปนี่แหละครับ ทางพุ่นเรื่องกับหัวหน้าย่าเป็นกักดางอยู่ครับอีกพื้นหนึ่งครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งครับนี่ครับไม้เขาครับพี่น้อง มองนี้แล้วครับ นี่นั่นหัวหน้าพูดได้ตัวนึงแล้วครับนั่น
สวัสดีครับพี่น้อง ได้แล้วปลาขาวปิ้งเที่ยง
หาปลากินเที่ยงนะเฮาเนาะ
ว่ามันอยู่ในตู้เย็น
เออโต้ลมหนาวลงเบิ่งดูนี่
แต่ทิมไปกับคนทิมขึ้นนี่
น้ำก็เย็นมาสั่นได้นี่ เอาเอาครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับพี่น้องครับจะได้บ่ได้ครับ
นี่มึงย้างทิมไปหัน
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ
อายาเจ้ากลางกับบ้าน
ไอ้ยาวก็กักไว้อยู่นะครับพี่น้องเด้อนะครับ พื้นนี่มันทางนี้มันน้ำตื้นครับ ทางนี้น้ำเลึกครับ ทางน้ำไปเละครับตะปูนครับ ครับ เอายาวเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หาหกคนนี่แหละครับมื้อนี้ เอาเราลุ้นกันอีกครับพี่น้องครับ ฮือก่อนครับฮือก่อน
ตึกก้อนตึกก้อนหมดเลย
จงเครื่องเงาย่างเลย
มือละ อุ้ย
บ่ค่าบ่
เอากลายไปนี่ไอ้ตัวนี้
นี่ละขึ้นมาใต้กันนี่
มือละเงาเป็นเงาอยู่ครับ
เอาหัวมันบ่ เอาลงเอาขึ้นก่อนนะ
โอ้
นี่ก่อนเออ
ยกขึ้นบ่ได้ดอกขึ้นบ่วิดดอกอย่าเอาความ
อันนี้อันนี้นี่วะ
ฮะ
มึงยืนไว้
พอไปแล้ว
เฮียเฮียมีเผามายืมซะ
เตรียมการแล้วครับพี่น้อง
บ่แหพี่พ่อเอาเอาแหพี่พ่อ เอาพี่พ่อ
เอาเจ้าพื้นพื้นเดียวบ่
มาเลยไหมเลย
อันเด็กกุ้งครับ
สบายดีครับพี่น้องครับจะพบพ่อกันอีกแล้วครับอีสานบ้านดอน ฝากเพจอีสานบ้านดอนไว้ติดตามด้วยครับเด้อ
โยนไปตัวแดงกันเลย
เมื่อในห้องกับพากันมาเอาหัวมุดน้ำเล่นเพราะว่าคนหัวล้าน
ปืนไปออย
นั่นแล้ว
ผมเท่าไก่ผมเท่าไก่
ไฟบ่นั่น
นี่แหละเขาเอิ้นหมวดบ่ฮู้จักความ
ผมเศร้าไก่
เอาลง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 
ผมเศร้าไก่
เอ้าโยนเหนียวหนึ่ง
ยามหนาวบ่อยู่บ้านตุ้มหมอห่ม
ผมเศร้าไก่ผมเศร้าไก่
เฮ้เฮ้
เออนั่นครับพี่น้อง จานที่เขาได้มาเต็มหนึ่งแล้วครับพุ่นเว้ยบ้านลงยกมาเดียวหนึ่ง มาเล่นๆกันเลยตัวนี้โอ้ไปยังกัน
มาดู
ใส่ใส่ใส่พี่น้องมึงดู
นี่ดิ นี่
โอ้เด็กตัวหนึงแล้วครับพี่น้อง จานที่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมาที่หลังมัวนี่ปรับด้วยนี่ <laughs> เอาปังหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs> เอาว่านว่านหัวหน้าพูด โอ้ยหารุ่นอยู่นี่
ใจเย็นๆเลย
ยังจันอยู่เนาะ เอาครับบรรยากาศครับเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เดี๋ยวมาเดินเทละแต้มแล้วครับ นี่ครับ นั่นละต้นนาละว่ารถ
เงาๆหูเนาะ
เออวันไปนั่นละแกแล้วพอดีนั่น
น้าดึงให้
นั่นละพอดีป่ะนี่
ดึงให้เอาเลย
กินทั้งใต้ไว้บ่ป่ะนี่
ว่านประกวดกับว่านมากเลยนี่
เอาจิกค่อยๆงุม
ว่านเป็นรูปหัวใจอยู่เนาะ
คนด่าบุ้ย เงี้ยมันจะเงี้ยเป็นสิบเนาะ
สบายดีพี่น้อง ประกวดว่านแหกับว่านมาแล้วครับ
เช่นกรุงเด้อพี่น้องเด้อเช่นกรุงค่าแค่ครับนี่เส้นปล่อยปลาครับ
สายยานนะครับเสี้ยนเขาฟอง
เอาเอา
ของเป่าครับ
เบิ่งหมดงุ่มบัดนี่
เดี๋ยวเย็น เป็นยังก็ดีค่าเหีย
มันหยังลูกพี่
โอ้ย ตาย
ไปกันแย่งวะ
เมียน
ปรากฏ
มันแย่งหันมันกดดอก
ปรากฏบ่ปักกันบ่
โอ้ตายตายตายบ้า
ใส่ ทั้ง <laughs> ทั้งปวดทั้งเย็นแล้วเนาะนี่
น้ำห้องเย็น
อืม
ใส่เลย
ใส่ใส่ขึ้นมาเบิ่งดู ไปกันแย่งปักตีนครับพี่น้อง
เหยียบข้างตีนจับเลยเว้ย
เห็นนี่บ่ เว้นจ้อย
ยังยังวะ
โอ้ปักแยง
ไปกันแย่งเด้อพี่น้องเด้อปักตีนเราหันครับ
โอ้นี่
เวลาตัวใหญ่เติบอยู่น่ะ โอ้ บ่น้อยแล้วปะนั่น
เนี่ยสามชั้นครึ่งข้าง
เอานี่เอา
นี่อยู่หลังเหียซะบนนี่
เอานี่ของ ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมึงเกิ้งตัวถอด
นี่ยังหนาว
เฮ้ยปลาน่ะขึ้นมาเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยว มองออกขึ้นมองได้ปะ
คนด่ะโอ้ย
ตัวแรกแหกมาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
เบิ่งดูมีเกล็ดอยู่บ่นี่
มีเก็ดมีเก็ด
บ่ เบิ่งดู
ยังบ้วน โอ้ยบ้วนถึงเหียเลย
งุ่มอยู่บ่ซั่น ปลาขาวโอ้ยกุ้งบักโดนนึงโอ้ยบ่โซ่ยังเม็ดเลยเว้ย เอาเอาไปยัง
บ้วนถึงเลยเหียอยู่นี่
เหียนี่เนาะ
คอดิ
เอาขึ้นมาทำไม
เดี๋ยวหาก่อน
มุดิก มุดิกเอาเอาเอานั่นนั่นนั่นเอาเอาในรุ่นครับพี่น้องเอา เอ๊ะตัวถ่ายอยู่หั่น
เอาแล้วพี่น้องตัวที่สอง
ปลาอย่างนั้น
ปาน
กระสุด
ตรงนั้น
กระสูบ
ตรงนั้นพี่ลาม
เวลาหมอก็ตัวใหญ่แท้
ลามไง
โอ้เอาได้สองแต้มแล้วครับไอ้กุ้งเขา
สองแต้มครับเดี๋ยวมีประคออีกครับคุณตุง
เออเดี๋ยวหลายเห็นอยู่จะถาเบิ้งอยู่เดี๋ยวหาคอนี่งุ้มให้มันได้นะ มายังกันที่ โอ้ยจักตัวนั่น มาใกล้ๆดู หมุนมาหมุนมาโอ้สามแต้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาขาวเอาเอาเอาสามแต้มครับยันที่เฮา ทำผลงานเรื่อยๆเด้อครับนี่ นะครับ โซนทางนี้ก็เลย โซนข้างบนนะครับ
บ่ทันซ้ำ
หัวหน้าปู่ท่านเดี๋ยววานจักเทียอยู่นี่วานเถิน
ขาดออกทั้งไปหุ่น
อ่าไปเบิ่งทางน้ำไปกรุงต่อครับ สุดระบาดลูกพี่ เป็นยังไง
กำแล้วนี่
คำระบาดเอาเอาเอาได้ลุ้นกันบ่นี่
เอ้ยโอ้ย นี่ปากกระแยงพ่อมานี่
เอาเอามาขึ้นมาทั้งสองเหรอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ
ห่วยตุ้มขึ้นมาแล้ว ตุ้มไหนอยู่บ่
โอ้ยได้อยู่ ห่างเลยปากกระแยงพ่อ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
คือบ่
คือยังว่าที่เอาขึ้นรถนี่มัน มีปากกระแยงพ่อจะเอาทางไหน
เอาเอา
ตุ่มแล้วครับพี่น้องครับ
ตุ้มแล้วขึ้นมาเบิ้ง
ตุ่มแล้ว
ตุ้มแหเลยบ่ดูนี่
ตุ่มตัวมันเอาไปได้
<laughs> เอาตุ้มก็ตุ้ม
ปลากระแยงกันที่ว่าเสียงไหนเนี่ย
เอาเพิ่นตุ้มแหแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ยโอ้
<laughs>
ย
เฮ้ยขนาดนี้เลย
มันจะหนาวเหรอบ่ซุ่นบ่ตุโขเจ้า คือสั่นหนึ่งๆเลย <laughs> เอาเอารุ่นในกรุงครับ
โอ้ย เออโอ้ย
มาตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ยรุ่นโดนเลยนี่ เอาเอา ไหนตุโข ว้าไปยังกัน
ปลาสอย
สูตรบอกปลาสอยปลาสอยที่ตัวใหญ่แต่ปลาดู ปลาสอยนะครับน้ำตุโคนครับ ที่ให้กุ้งขึ้นมาแล้ว มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เต็มแหเนี่ยครับพี่น้องครับ
<laughs> ใส่ละปลา ใส่ปลา ใส่ปลาคอใหญ่
บ่ได้โอ้บ่เสื่อม
โอ้ปลาคอใหญ่ตัวน่ะ เอาขึ้นมา ปลาคอใหญ่พี่น้องตุ้มแหกันมาเลยนี่โอ
กดปรากฏปรากฏ
้ ปลาคอใหญ่
ลองปรากฏ
โอ้มันไข่ผมจน โอ้ปลากดก็ได้ครับสองแต้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลากดปลาคอใหญ่ครับโอ้รุ่นบักโดนหนึ่งครับอุ้มแหขึ้นมาเลยครับพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ ยอดสุดยอด เอามาปลดเอาเด้อบัดนี้
เบิ่งเบิ่งคนมานะครับเบิ่งคนมาเนี่ย
<laughs> เวลา <laughs> เออเอา
ของไม่มาของ
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยกุ้งเงาครับนี่
ปรากฏก็ไม่เห็น
เห็นดิบ่ เด่นดิ ใต้เห็นดิ ปลดปลาอยู่ครับพี่น้องไอ้กุ้งเฮา หลายแต้มมาได้กุ้งเฮาก็ได้
ไป
เอ อวัดแห่บาทเดียวเอาละบาทละสามสี่ตัวเออ
หมาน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  วันนี้ได้ต้วยมานะ
<laughs> ไม่ได้ตัววะเนาะ
วันนี้ต้วยสิได้หมานไปว่าต้วยว่าหมาน
มึงหันละมองมันมีป่าน นี่ไทยบ้านตะเกีย แกนั่น เอาอยู่แล้วครับพี่น้องทั้งนั้นครับ แม่เราบ่แม่เราบ่
แม่แล้วแม่แล้วนี่
โอ้ จานที่เขาอีกแล้วเด้อเดี๋ยวโอ้ เอาข้อวันนี้สองแต้มแล้วครับพี่น้องโอ้โอ้โอ้หมานหมาน โอ้ปลามาทางผิดนะเนาะ เอ้ยเอาวะนี่ ในการในการ โอ้หัวหน้าที่หมานเด่นเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดครับ ไงมีเผาละวันน้ำขังฟังเนาะ มันหนาวเว้ยปลาขึ้นฟังขางฟัง ว่ากันวัน เอาเจ้าเจ้า โอ้ท่านนั้นสู้แล้วครับพี่น้อง ไปยังไปยัง มาดูว่ะโอ้ยตัวใหญ่ปะ
โดนที่อยู่แถวๆนั่นใช่ไหม
ตั้งเอาขึ้นว่าจะหนึ่ง
ไหนไหน โอ้ใส่ยกโชว์ดู
อย่าเพิ่งโซ่อย่าเพิ่งโซ่พันเหียกัน
พันแหยังดีโอ้โดนแล้วเด้อพี่น้องห่างกันโอ้ใหญ่อยู่นะทำแขนตัวนั้นน่ะ โอ้เดี๋ยวซุ่มก่อน ซุ่มเดี๋ยววะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่พุ่นล่ะ <laughs>
น้อยน้อย
เอาเอาเอา โอ้ย เออ มันเริ่มบ่อนแน่เด้ เริ่มเศร้าหนาวแล้วแดดออกแล้ว ในว่านแล้วครับบินบันนี้พี่น้อง เริ่มในว่านแล้วปลาเริ่มบ่อนแล้ว คนก็เริ่มหนาวแล้วเริ่มแข็งแล้ว <laughs> เอาจังรุ่นกันดีครับ
ช้าแล้วครับตอนนี้ตีกาแฟแล้ว มือเริ่มจะช้าแล้วครับแต่ว่าตีนผมนี่กาแฟแล้ว
ไอ้กุ้งก็ได้สองบาทแล้วครับว่านแห่สองบาทแล้ว
คุ้มนะครับใกล้ถึงเมื่อแล้วครับ
<laughs>
หนาวแล้ว อุ้ย ครับ หนาวหน่อย
สู้อีกแล้ว แม่ทุกโคบ้านแม่ ไว้มันบ่อนหลายเที่ยวทางนี่บอกว่านะเที่ยวเว้ย
ว่านี่เชีย
<laughs>
อยู่นะ
ปรากฏบ่ เดี๋ยวขึ้นมาสู้พี่น้องดู ตัวใหญ่บ่ โอ้ มันก็บ่น้อยแล้ว จริงๆ
อืม
ใส่ใส่ใส่
ปรากฏเนี่ยบ้อนนะ
โอ้ปรากฏเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เสียงบาทด้วยลูกพี่ ใส่ละใส่ละโอ้ แจ๋วแบบนี้
ไปสร้างไว้เหรอไปลงในดิน
ใส่
ใส่ว่ามันดำเลยนะตัว้
โอ ยมันน้อยพอด้วยเนาะ
เจ็บแท้
เอานั่นเอาโอ้ยเอาเดี๋ยวแต้มหนึ่ง
อ่า
อ่าโอเคโอเค ใส่ของไว้ จะไม่ได้ปนดิ
โอ้ได้ออกแล้วมาหัน โอ้ยช่วยดังอยู่
ไปยังอีกกูพี่
กดน้อยแบบนี้
โอ้มันปรากฏท่านี่ไหม โอ้ได้อีกแล้วแต้มสองแล้วครับปรากฏเนี่ย แสดงว่าแห่มันปรากฏแห่พื้นนี่ พูดทางอะไรกัน งุ่มอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ้ง อะไรเขาครับบัดนี้ แต่ยามทางนั้นครับ
พี่มันมาลงมาแล้วมันมันพุ่นขึ้น
เป็นไดสู้อยู่บ่
ท่านงงห่วย
ขี้ตีนบ่
บ่แล้วนั่นมันยางเบิ่งมองกันขี้เหงื่อมันหลายมันจิกกินบ่ได้
เอาเอา กำข้อกันมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เหงื่อมัน เป็นน้ำเป็นหัวอยู่นี่เลย
อืม
จิกบ่ลง
อ่าเรารุ่นต่อไป
น้ำมันสิเน่าเด้บ่ทันตลาดแรง
<laughs>
เขาไม่ไปสนใจผู้ใดฮะ ไม่ป่าเขารอบ
ครับพี่น้องครับ
ไม่ป่าเขารอบ
ดังไฟปิ้งปลาแล้วครับพี่น้องเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
ไม่เป็นป่าเขารอบ
ไป
เห็นน้ำไปแวะอยู่ใน
เอาไปเบิ้งไหม รอบตัวโคตัวนึง
โบราณจักอันมาบ่ค่อยได้แล้ว
ดังไฟถ่าทีมงานครับพี่น้อง ปิ้งปลาแล้วครับเดี๋ยวเอาปลามาคั่วกันครับ ครับพ่อหน้าแก้วเพิ่นนะครับ ตัดไม้หีบปิ้งปลาอยู่ครับนี่
ครับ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 
ไม้ไผ่เขาเอาอยู่กอยครับ นี่ก็เอิ้นห้วยบ้านเด้อพี่น้องเด้อหมองว่าบ้านแหเนี่ยครับ บ้านครับที่งานมันกับบ้านแหอยู่เสียนครับ กำลังทยอยทยอยขึ้นมาแล้วครับโอ้ยบางบาทดีเด้อพี่น้อง มันก็ยาวขึ้นมาทุกคนมันหยังนะ โอ้โหโอ้ย
มาปิ้งคักๆเลยเบิ่ง
ของแท้วันนี้รอบนี้ โอ้ยพี่น้อง
ไปว่าเขาได้ทำบ่เรียนเนาะ
คักคักคักลูกพี่คักโอ้
ที่น้ำมันลืม
เอามาปลดปลดบ่ดิปลดซอยกัน
ที่ได้ลืมหิน
โอ้ย
แต่ละมองที่พดบัดนี้
หามองแขนหามองแขน
ปลดนี่แหละ
ก็พอดีไปบ่อนใส่ตู้นั่นเลยวะ
บ่คอใหญ่บ่
ตัว กล้วยตึง
โอ้
เราได้หรอ
ปลดปลาใส่กันครับพี่น้อง
กูตัวบ่
ปลาขาวครับ
ว่าเฮ้ยตัวบ่
บ่ใส่เพิ่นเลย
ท่าน
พอดีตูดออกจากอันนั้น
ท่านงุ้มไป ท่านงุ้มบ่ โอ้ หลายเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ย่าเราก็หาเผาแหอยู่ครับห้างกัน <laughs> บุกตุ่มขึ้นมาเลยเว้ย นี่ครับปลาครับ จังไฟล่างนะพี่น้องเนาะ ปลดปลาใส่กันกันหัวหน้าแก้ว
บ่เขียนบ่พี่ บ่เขียนบ่ พูดนะพูดนะพูดนะต้นคอยไหม ท่านบ่วักอะ
ไก่เนื้อหนาว
ปลา
ว้า
<laughs> เอาเอา
ใกล้ไฟนี่
เจ้า
เอาสั่นลงกับลงหรอกเห็นมันมันแล้ว
เอา
มันหนองกันได้แล้ว
ท่านออก เออ ได้การได้การ
โอ้คือจะท่านได้เปียกจังเด้
ถ่ายทำยังเนาะ
ปลดซอยกันปลดซอยกัน
บ่ทันได้ลงจักเทื่อมันบ่น้ำ
ไหน
ไม่อ้วน
โอ้ยผมไม่ได้ลงน้ำได้ผม <laughs>
เขาจะมาทายทั้งอยู่
ผมไม่ได้ลงน้ำมันนี่ครับไม่ได้ลง <laughs> เห็นตากล้องมันนี่เป็นตากล้องผมลงน้ำเลย
โอ้
หนาวหนาว
เออเขาเจ้ากำลังสิปิ้งปลานี่
มาเด้อมาเด้อฟังสิ
มาดิมาดิ
เออ
กำลังสิปิ้งปลากำลังสิปลดปลาจากแหนี่ดังไฟแล้วฟังสิ
ผู้ใด
ใส่หีบปิ้งปลาแล้วครับพี่น้อง ครับ ใส่อีก เอาตัวใหญ่ใส่กลางๆ ตัวไหนออกก็มันสิหลุด
อ่าสัว
ครับ เตรียมหีบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมากินของกันนะพี่น้องเด้อ
เออ
ไปบ่เฮ้ย
เอาเอามารถหลายคน จะไปเยี่ยมกันมาเลย จะหีบสองหีบรถ นี่ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาเฮาครับ ใกล้ที่สุกได้ที่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่ทางนั้นในสุกมันได้รออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวพอดีรอทีมงานขึ้นมาเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิมาอยู่มากินข้าวกันแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้
เดี๋ยวเรื่องกัน เอาตัวโค
ใส่ของเนื้อมันแรงมือแรง
ได้นี่ละที่ปลาครับ
นี่คำใหญ่ๆเด้อพูดหมานประคอใหญ่นั่น
โอ้ยอ่อนมาข้างนี้ไม่จะก้าง
<laughs>
แต่ที่มันยืนบังมีปลาดุกบ่อน ไปปนกับผักกระเดาซะเด้อดูนี่
เนาะผักกระเดากำลังงามช่วงนี้กำลังบานพอดี
ได้ปลาดุกได้ไปปนปลาเข่งมัน
ปลาดุกบ่อนดีอยู่ปลาดุก
ตอนจะยกเงาะขึ้นมันปลาดุกอยู่ด้วยในหันเป็นตัวปลาดุกเลยเคยเห็นอยู่
ผักน้ำทองไห่ทองนาครับ
อาหารฝรั่ง
กระเดา
กระเดา
สะเดาหวาน หวานอยู่บ่อยเลย โอ้ปลานี่ผู้ใดบ้านได้นี่
ปลาต้องโกดี
ปลาดังโกยนะ
ไปไงไป
เฮ้ย
เอามาผลไข่ปลา
ไข่ปลาบ่ไข่ปลาก็มีเนาะคุณล่ะ
ยังไม่ยังไม่
เอาครับครับ
หมกน้ำไม่
แซ่บขนาด
สื่อเท่ากูอยู่นี่ เรื่องไหนนี่ตีนตามไม่ถึงบาทเลย ว้าย
เอื้อง เทิน จะปั้นเข่าให้มือก็ได้ กินกันเนาะ
เอา คือว่าขั้นเศร้าหมูเดี๋ยวนี้ ตีนตำก็ได้เลย
เอาตัว
เป็นห้า คือพ่อพ่อคนแม่กูเด้ กินแซ่บๆนะ
เดี๋ยวนั้นเบิร์ดเด้อปิ้งปลา หาแก้วปิ้งแล้วมากินน้ำหมูไปได้ ก็ไปบ้านแหน่
ตอนนี้หมูเขาหอดเขายัง
อะไรของผม มูมีไผมีไผมัน
บง กระดำ
ดำบ่ได้
อีสานบ้านดอน
โอ้ขนาดเสี้ยเสี้ยแหบ้านป่าไว้ป่าเลยมื้อนี้
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ สวัสดีขอลาพี่ลาน้องมาแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อ
มันอิ่มมันอิ่ม โอ้ยอิ่มอยู่มันอิ่ม
ครับผมสวัสดีครับ
มันอิ่มหวังกัน <laughs> ครับแค่นี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
โอ้
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้เฮ็ดกินกล้วยก่อน
ไอ้กุ้งเนี่ยมันนี่มันก็มูละเป็นพระเอกบ่มื้อนี่เพิ่นด่าโอ้ยขั้นเจ้าเด้
ไปครับมื้อนี้ได้ปลาคอใหญ่ครับ ใหญ่ครับครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับเด้ออีสานบ้านดอนเราจะมีคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
แก้ว
ที่น้ำอ่ะอืม